พ่อ
จ้า
น้ำตาลอยากกินผัก
เอาแต่ผักล้วนๆเลยบ่
เอาแต่ผักเลย
ได้เลย
แซ่บๆเด้อ
แซ่บแน่นอน
ลงโต
ลงตู
เอ้าบ่ได้เต้นโดนแล้ว
เออข้าแต่ป่วยอยู่เนาะ
เหนียว
โอเคเริ่มต้นแล้วเอาผักมาลวกก่อนเลยโอ้ยหาซื้อเบิดตลาดได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง เอา
โอ้มีผู้ซอยเขามา
ฮะ
ผู้ซอยเขาดิ
เอา เออ
ผู้ซอยผู้ซอย
มีผู้ซอยพร้อม เอา ผักไว้ในน้ำเย็น หรือน้ำธรรมดาเทเลย ปกติเก็บใส่น้ำแข็งก็ดีนะเพราะมันจะได้กรอบๆใส่น้ำธรรมดานี่แหละ
มันเย็นดีอยู่
เออมันเย็นดีอยู่ เสร็จแล้วเอามาผัดน้ำมันเปล่าๆก่อนนะ เอามาผัดเปล่าๆก่อน มาผัดเปล่าๆก่อน สะแล้ว
จะได้กินบ่น้อ
ว้ายได้กินอยู่แต่ว่ามันสิมุนจักหน่อย โอ้ยเนาะอันคนให้กำลังใจกันหลายเนาะโคโลเคเลอยู่นี่โอ้ย เอา จัดเรียงให้สวยงามแบบนี้นะครับแล้วเฮามาเฮ็ดน้ำราดกันต่อเลย ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ซอสหอยลงไป กาเอา ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว จ้า
ใส่ยางละนิดละหน่อยเดี๋ยวน้ำตาลพ่อหยิบเอง
แมว พอคือบ่ฮู้จักติ น้ำปลา
นี่ พอ ผงชูรส ยั่ว คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันอันนี้แป้งค่อยใส่แป้งข้าวโพดนะใส่ลงไป กะมันก่อน กะมันก่อน มันจะเป็นข้นๆขาวๆนี่เด้อเมื่อกี้ข่อยเคลียร์แป้งบ่ทันแต่ว่าเหนียวหนืดละละมาราดเลยราดลงไปเลย จืดโว้ย โอ้โหย ราดลงไปเลย โรยกระเทียมเจียวลงไป โอ้โห เดี๋ยวฟังนี่เขาจะเว้นไว้ให้น้ำตาลน้ำตาลบ่มากกระเทียมเจียวลงตู้
น้องโต
<laughs> ซิม
จิ้มหอนบ่
ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ เบิ่งน้ำตาลกินผักเด้อ ปุ๊บ จุ่มจุ่ม จุ่มน้ำจิ้มเห็นไหม จุ่มน้ำซอส เอ้ากัดกินด้วย ดึงขึ้น เป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บน้ำตาลกินผักได้นะ แซ่บจังซี่แบบนี้ต้องสลอง <laughs> บ๊ายบาย
บุย สวัสดีจ้า
<laughs>